ทีนี้เรามาถึงวันสุดท้ายกันแล้วนะคะ ก็คือวันเสาร์ค่ะคุณผู้ชม ธรรมชาติของดาวเสาร์ค่ะ เป็นดาวที่แบกความทุกข์นะคะ ทุกข์เพราะเรื่องของชาวบ้านค่ะ ทุกข์เพราะว่าเราไปยุ่งเรื่องของเขาเองนะคะ ดาวเสาร์ดีๆเนี่ยก็สามารถที่จะแบกคานได้นะคะ เสาที่แข็งแรงบ้านช่องก็ยังอยู่ดีแล้วก็มั่นคงอยู่ แต่เสาที่ผุพังค่ะคุณผู้ชมตรงนี้ก็จะทำให้เกิดปัญหาขึ้นมาได้นะคะ ทั้งปัญหาการเงินชีวิตแล้วก็ความรักค่ะ เอาละค่ะ เป็นไพ่ The Star ตั้งตรง Death กลับหัวและ Temperance กลับหัวอยู่นะคะ ในตำแหน่งแรกค่ะ คุณรู้สึกเบื่อเบื่องานเฉยๆนะคะ แค่รู้สึกเบื่อเบื่อค่ะ แต่ว่าตรงนี้เนี่ยถ้าคุณทำงานเกี่ยวกับทางด้าน สิ่งสวยงามนะคะ ต้องถือว่ายังไปได้ แต่ถ้าเป็นงานประจำนี่คิดอยู่เหมือนกันว่าอยากจะกระโดดงานนะคะ ตรงนี้เนี่ยก็สามารถที่จะแก้ได้นะคะ แก้ได้โดยการที่คุณหาอะไรที่เกี่ยวกับน้ำๆเนี่ยค่ะมาวางใกล้ๆ หรือว่ามาตั้งบนโต๊ะทำงานนะคะ แล้วก็โรยดอกไม้สักนิดนึงให้มันดูสดชื่นขึ้น ตรงนี้ก็สามารถที่จะเป็นวิธีการแก้ดวงได้แบบง่ายๆนะคะ อย่างน้อยก็อาจจะลดความเบื่อความน่าเบื่อหน่ายในการทำงานลงไปได้บ้างนะคะ มาดูในตำแหน่งของการเงินเป็น Death กลับหัวนะคะ Death กลับหัวตรงนี้ต้องระมัดระวังค่ะคุณผู้ชม รายจ่ายเยอะนะคะ นอกจากนี้ยังสื่อถึงปัญหาหนี้สินด้วยปัญหาหนี้สินเก่าๆเนี่ยค่ะแล้วก็มีเกณฑ์ใช้จ่ายค่อนข้างเยอะทีเดียวนะคะ ซึ่งอาจจะหมดไปกับปัญหาเกี่ยวกับทางด้านสุขภาพก็เป็นได้นะคะ ต้องดูแลเรื่องการเงินแบบดีๆทีเดียวนะคะ เพราะว่าหมุนเงินก็ไม่คล่องค่ะ เพราะข้างๆเนี่ยเป็น The Temperance กลับหัวอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นสายน้ำนะคะ เวลาที่ไพ่ตั้งตรงเนี่ยยังไม่หกออกจากถ้วยนะคะ ยังหมุนเงินกันได้คล่องตัว แต่พอมันกลายเป็นอย่างนี้ปั๊บเนี่ยต้องระมัดระวังปัญหาหนี้สินยังเป็นปัญหาใหญ่สำหรับคนที่เกิดวันเสาร์อยู่นะคะ และในตำแหน่งชีวิตรักและครอบครัวค่ะ สัปดาห์หน้าเนี่ยจะพูดจะจาต้องระมัดระวังนะคะ เพราะต้องบอกว่าทัศนคติของคุณกับคู่หรือคำพูดเนี่ยอาจจะผิดหูกันได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยระมัดระวังคำพูดถ้าเป็นไปได้เนี่ยพูดกันน้อยๆจะดีกว่าพัก